ศาสนาปกปกปักรักษาพระพุทธศาสนาทุกพระองค์ค่ะ นาคมีคุณนะคะ ต่อพระพุทธศาสนามาก เบื้องบนก็สุดยอดค่ะ คือรวมพลังกัน สามภพสามภูมินะคะ บนโลกมนุษย์เนาะ สิ่งดีก็จะบังเกิดขึ้นมา
ค่ะเอ่อคุณแม่คะพอดีเอ่อจะมีส่วนของงวดที่แล้วนะคะที่คุณแม่นะคะได้รำเอ่อบวงสรวงปู่ใช่ไหมคะค่ะแล้วคุณแม่ก็ให้เลขมาตัวหนึ่งค่ะเอ่อเลขห้าแปดเก้าเนาะแล้วก็เอ๊ะ
อ่ะเจ็ด เจ็ด
งวดที่แล้วนะคะ
เจ็ด
เจ็ดละ
เจ็ดแปดเก้ามันออก
เจ็ดแปดเก้าก็ออกสาม
โอ้สามตัวเลย
เจ็ด
ตัว
อ๋อคุณแม่ให้เจ็ดแปดเก้า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อผิดจุดหนูเห็นเป็นห้าแปดเก้าขอโทษทีค่ะ
เจ็ดแปดเก้าที่ให้ประจำ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องรำถวายก่อนนะคะ ถึงจะได้
ค่ะ
ค่ะ
โยนลูกบอลเนี่ยออกมาเลย
ค่ะ
ก็ไม่เน้นจุดนั้นเท่าไหร่แต่ว่าต้องรำถวายท่านก่อน แบบที่ที่วัดจุฬามณีเหมือนกันค่ะ แบบแต่ก่อนจุดประทัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ หล่นลงมาตรงนี้เลยทำพิธีใหญ่มากเลย สามตัวเลย
ค่ะ
แล้วก็งานเยอะก็เลยไม่รู้ว่าเออท่านให้โชค พอโชคออกมาอ้าวสามตัวเลย
ค่ะ
แบบเฮาก็บ่บ่ได้ตั้งใจแม่นบ่ค่ะ
ท้าวเวสค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแบบเฮาจับลูกบอลมาเนี่ยเฮาก็บ่ได้ตั้งใจ
ใช่ค่ะ
คือโยนออกมาเลย
คือคือทุกอย่างคือขอบารมีท่านนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอพรทุกองค์ทุกสถานที่ที่ไปนะคะ เราไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
คือขอพรบารมีท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ที่แล้วก็แมวก็มานอนอยู่เนี่ยหมาก็นอน
อ่าแล้วแล้วงวดนี้อันได้มา
แล้วมาวันนี้ก็ดีนะ งูใหญ่นะคะมาด้วยเนี่ย
อ๋อ
สีดำค่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ เนี่ยเอ่อน้องเบสใช่ไหม
ที่ที่มาล่ำนี่ค่ะรอบที่สองบ่ค่ะงวด
เห็นเข้าไปเลย เอ๊ะ
หรืองวดแรกอ้วนหรือว่ารอบแรกค่ะ
ไม่ใช่นะสามครั้งที่สามแล้วมั้งคะ
สำหรับงวดนี้บ่ค่ะมาล่ำ
ค่ะ งวดงวดที่แล้วมาสองครั้ง แล้วนี่มา
ที่ที่ออกไปแล้วเจ็ดแปดเก้าน่ะคือ มันไม่นรอบนี้เดิค่ะรอบ
รอบที่
รอบนี้เป็นครั้ง
รอบนี้
แล้ว
แรกค่ะ
รอบที่แล้วออก
คือครั้งแรกบ่ค่ะ
ออกอะไร ออกเจ็ดเจ็ดอะไรนะ
เจ็ดแปดเก้าค่ะ
เจ็ดแปดเก้าให้เจ็ดห้าเก้า
เก้า เจ็ดห้าเก้า
แต่ว่าตัวห้านี่มันเหลื่อมเหลื่อม
อ๋อ
เหลื่อมเหลื่อมคือแล้วแต่วาสนาร่วมด้วย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ท่านจะให้สองตัวกำมังค่ะ บางทีก็ให้สองตัวไม่ให้ไม่ให้สามตัวค่ะ
ค่ะ แต่แต่รอบนี้นี่คือว่ามามาครั้งแรกบ่เนาะสำหรับงวดนี้
ใช่ใช่ไหม
ครั้งแรก
อ่างวดนี้
อ่า
งวดนี้ครั้งแรกมันบ่ค่ะ
ครั้งแรกมันบ่ที่มาล่ำ
เพราะเรื่องเรื่องโชคลาภยังงงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าที่มารำบวงสรวงถวายนะคะ
ค่ะ
อ่างวดนี้นะคะเป็นงวดแรกเนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่ง
ใช่
สำหรับ
ธันวาค่ะ
ใช่นี่แหละ
ค่ะ
เอ๊ะรู้สึกว่ามาค่ะตอนนั้นครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
มาครั้งหนึ่ง
แต่มัน
ที่
เนาะ
เป็นงวดก่อนใช่ไหม
ว่า ไม่ค่ะงวดนี้แหละ
ของของงวดนี้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่ให้อะไรนะ
สองแปดเหรอคะใช่ไหมคะ
เก้าหนึ่งกับแปดสองอะค่ะ
อ๋อเก้าหนึ่งกับแปดสองอันนี้ก็งั้นก็ต้องเป็นครั้งที่สองเนาะ
ค่ะ
เออครั้งที่สอง
ค่ะอันนี้ครั้งที่สองแล้วนะคะ ค่ะ <laughs> ลืมลืม
ค่ะสับสนค่ะ
สับสน
เห็นกันบ่อย
เห็นกันบ่อยใช่ไหม
<laughs> ก็เลยเอ่อจะสับสนช่วงเวลานิดนึงเนาะ
ค่ะ
แต่งวดนี้เพิ่นกะจับลูกบอลขึ้นมาสามลูกเนาะ
ค่ะ
นะคะ
สามลูกค่ะ
อ๋ออ๋อจำไม่รู้เรื่อง <laughs> คนจำไม่รู้
ได้สองสามหกครับผม
สองสามหกนะคะ
สองสามหก
อ่า
ที่มันก็ตรงกับอ่า
จดไว้แน่
ค่ะกำลังจด
ของปู่เวทใช่ไหม
ครับ
ของปูเวศค่ะ
วัดจุฬามณี ที่พี่จับมานะคะ เนี่ยรู้เนาะ
สองสามหก
อย่าง สองสามหกใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกก็ขอบารมีท่านเอานะคะ ออกมานะ
คือมือนี้ล่ำถวายปูเวศบ่ค่ะ
ใช่ค่ะที่ที่ผ่านมาวันนี้ถวายปู่อือลือ
ปูอือลือโอ้
โอ้
ล่ำถวายปูอือลือ
ค่ะ
แล้วปูก็ จับลูกบอลขึ้นมาสามลูกเนาะ
ใช่
แล้วก็โยนลงไป
ต้องถามคนคนรอบๆข้าง
ค่ะ
ได้สองสามหก
สองสามหกค่ะ
มีมีตัวเลขสองสามหกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ไผสิไปสลับเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าได้ตัวเลขมาสามตัวคือสองสามหกนี่แหละ ค่ะ
แล้วก็เขียนให้อีก
ก็ เขียนให้อีกอะค่ะ
เขียนให้อีก
อ๋ออยู่ในลูกแก้วอะค่ะ
อยู่ในลูกแก้ว
ค่ะอยู่ในลูกแก้ว
มันก็ตรงกันหมดเลยไม่ใช่เหรอคะ
อยู่ในลูกแก้วตัวไหนคะ
สามสามเอ่อน้องเบสกับอะไรตรงกันหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
ตัวนั้นอะ
แน่แน่นได้เขียนไว้บอี
แล้วก็ม
สักครู่นะคะกำลังค่ะ
ค่ะแป๊บ
มี
คุณแม่
หนึ่งค่ะ
นั่งนั่งรถมาด้วย
อ๋อ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ
เลขลอยมาคือตัว
เลข ใช่
มีเลขลอยมาด้วย
มีเลขเลยมาครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งหกสามศูนย์แปดศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ ตอนเลขลอยมานะ
ค่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเอาเขียนเขียนลูกบอลก่อน เพราะว่าจะลืม
นะ
เดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะ
ก็มีท่านเอาทุกที่อะค่ะก็จะโยน
แล้วก็ บวงสรวงครั้งแรกนะคะเก้าหนึ่งกับสองแปดใช่ไหมคะ
บวงสรวงค่ะ
ครั้งแรก
ไม่ใช่ที่ที่มารำ
เก้าหนึ่งกับแปดสอง
เก้าหนึ่งกับแปดสอง
เก้าหนึ่งกับแปดสองคือรอบแรกเนาะ
ค่ะรอบแรกค่ะ
ลำถวายรอบแรก
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นรอบที่สองนะคะ
ค่ะ
อันนี้รอบที่สองคือลูกบอลก่อน
ค่ะ
ทุกวันอะไร ตัวไหน
โยโยนลูกบอลค่ะ
สองสามหก
ต้องขอถามคนนี้
ลูกบอลสองสามหก
ไม่รู้หรอ
บอลสองสามหก
อ๋อ
ที่ไปไหว้ปู่
โอท้าวเวส
ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่
สุวรรณโนที่วัดจุฬา
จุฬามณี
มณี ตัวไหนคะ
เอ่อ
ต้องถามคนโน้นเขารู้
เห็นเลขธูปนี่หนึ่งสามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เลขปิงปอง
ออกบ่อยนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าก็ออกบ่อยค่ะที่วัดท้าวเวสนะคะ
สาม ครับผม
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้ามันก็ตรงกับตัวนี้อยู่แล้วค่ะ
สามห้า อืมครับผม เลขปิงปองสามห้า
เหรอคะ
ใช่ไหม
เอ๊ะรู้สึกว่าหนึ่งสามนี่ตรงกันหมดเลย
เจ็ดเก้าเออประมาณนี้ครับ ครับ
แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ
ครับ
ที่เน้นๆออกมาน่ะหนึ่งเก้ากับหนึ่งสามอะค่ะ
ที่ทูปท้าวเวสมีอะไรบ้างนะคะ
คะ เลขธูปท้าวเวสก็มีเอ่อหนึ่งสามกับหนึ่งเก้านะคะ
หนึ่งสามกับหนึ่งเก้า
หนึ่งสามกับหนึ่ง
ที่ตรงกันนะคะเอาเฉพาะที่ตรงกันนะคะ
ค่ะ
เออตรงกันเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสามกับหนึ่งเก้า
ค่ะ
แล้วเลขร้อยมา
แล้วก็แล้วก็สามสองด้วยค่ะ
เอาสามสอง
ของท้าวเวสสามสอง
สามสอง
แต่ท้าวเวสอีกมี
เอา
ค่ะ
สองที่นะคะ ข้างนอกก็คือองค์เก่าอะค่ะ
ค่ะ
ขอขอท่านรำถวายแล้วก็ขอท่านแบบนี้ แต่ข้างในจะเป็นหนึ่งแปดอะค่ะหนึ่งแปด
อืม
ท้าวเวสมีสองจุดนะคะ
จ้ะ
ในในวัดจุฬามณีดังๆอะค่ะ
โอเคค่ะเขียน เดี๋ยวเขียนให้หมดเลยค่ะในนี้เนาะ
อันนั้น
แล้วก็ล่าง
แล้วก็มีเลขลอยมา
เลขลอยมา
ต้องถามเขา <laughs> เพราะว่าหนูไม่ได้ดู เลขลอยมาคือเก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
แล้วก็เลื่อมๆมาเป็นสามศูนย์แปดศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ
สามศูนย์แปดศูนย์ ก็เลขก็คล้ายๆว่าตัวเก่าคือเก่าเนาะ
ค่ะคล้ายๆให้มัน
ครับ
งงเหมือนกัน
คล้ายๆตัวเก่า
หลายๆแบบแล้วก็มาตรงกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
สามศูนย์ก็ แปดแปดแปดหนึ่งก็ได้ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะบางทีเขาอำพรางให้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าแปดหนึ่งมีแล้วเนาะตรงนี้
ใช่ค่ะ
มีแล้ว
เอาใส่อีกเหรอคะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเขียน พอแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะเขียนได้ครบเลยค่ะ
บอก
อ่าค่ะ
เอา เอาบาดนี้สรุปตัวเลข ไม่เคยเพิ่นถือให้บ่
ค่ะให้ถือให้ค่ะ
ให้เราเน้นเน้นตัวใดเนาะค่ะ
ให้ให้วงกลมให้ครับ
ให้มาขอ
ให้ให้วงกลมให้อ่าอ่าให้ให้วงกลมให้วงกลม
เน้นตัวไหนคะ เดี๋ยวเอาขอปากกาแดงค่ะแป๊บนึงค่ะ
วงกลมให้ตัวไหน
ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ถ้าแม่จะวงกลมให้ตัวไหนให้เน้นให้
ชอบตัวไหนก็วงตัวนั้น
ชอบตัวไหนก็วงเลยค่ะ
มาวงเลยนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณแม่ช่วยถือโชว์ให้นะคะ
ตัววงกลมนี่ก็คือตัวที่อันดับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวไม่วงกลมคืออันดับสอง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ให้คุณแม่ช่วยถือ่ให้ด้วยค่ะ
นี
อันเนี้ย
ถือยกโชว์นะคะค่ะ
ตัวตัวสาม
ค่ะ
ค่ะ
สาม ตัว
แม่ยกตั้งตั้งขึ้นนิดนึงค่ะ กล้องจะได้เห็นนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ ยกค้างให้สักครู่นะคะ อันนี้นะคะสรุปตัวเลขของคุณแม่ฮาเรคริชนะนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาหกห้าค่ะ เลขบวงสรวงครั้งที่หนึ่งนะคะ ได้เลขเก้าหนึ่งและแปดสองนะคะ คุณแม่เน้นให้ที่เลขเก้าหนึ่งนะคะ ส่วนเลขลูกบอลคือวันนี้ที่รำถวายนะคะ ได้สองสามหกค่ะ ในส่วนของเลขธูปท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะคะ ก็คือจะมีหนึ่งสาม หนึ่งเก้า สามสอง และ หนึ่งแปด ค่ะ แม่เน้นให้ที่ หนึ่งสาม และ สามสอง นะคะ ส่วนเลขลอยมาระหว่างการเดินทางค่ะ นั่งรถอยู่นะคะ เห็นเลขลอยมานะคะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ตัวเลขแรกค่ะครึ่งหลับครึ่ง
เรา
ค่ะ
ตื่นเนาะ จะเป็นเลข เก้าหนึ่งหก นะคะ ตามมาด้วย สามศูนย์ ตามมาด้วย แปดศูนย์ และเลขคู่สุดท้ายค่ะ แปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้คุณแม่ก็เน้นให้มาที่ แปดหนึ่ง นะคะ สังเกตชัดๆนะคะ ที่เน้นเป็นวงกลมคือตัวที่เน้นเป็นพิเศษนะคะ เน้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ เป็นตัวรองลงมาค่ะ
โอเคท้ายนี้ก็ขอมีภัยเพิ่มเติมนะครับผม ขอขอบคุณ
อ่าค่ะ
ฮาเร คริชณะ
ค่ะ
จากวัดแขกศรีลมกรุงเทพครับผม
ค่
ให้โชคดีนะให้สมปรารถนาโชคลาภเงินทองนะ
ครับสวัสดี ครับผม อาสาธุ
ทุกคนนะ
อ่า
มาถึงเห็นกันแล้วก็ขอให้โชคดี ทุกลมหายใจเข้าออกเลยค่ะ
อ่าครับผมขอบคุณครับครับ
ค่ะพ้นความทุกข์ยากลำบากค่ะ
ครับ ครับผม